คืนวันคริสต์มาสที่ผ่านมาค่ะ อยากจะรู้ไหมคะว่าสาวๆแบล็คพิงค์นะคะ พวกเธอค่ะไปดินเนอร์กันกับใครนะคะ แน่นอนค่ะว่าต้องคอยดูที่ไทม์ไลน์นะคะ จากบุคคลใกล้ชิดหรือว่าที่เธอลงใน ไอ จี Story นี่แหละค่ะ เพราะว่าจากที่ดูนะคะ สาวๆเองลงเนี่ย อย่างเจนนี่ก็มีปาร์ตี้วันคริสต์มาสนะคะ อยู่ที่บ้านของตัวเองค่ะ ด้านพี่ซูหรือจีซูของเรานะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ ดูเหมือนว่าเธอจะ enjoy นะคะ กับของขวัญที่เป็นกล่องดนตรีหน้าตาเป็นหมู่บ้านแบบนี้ค่ะ ที่ได้จากงานแฟนมีตติ้งนะคะ ของกสิกรกลับไปนะคะ ก็แหมมันก็เข้ากับบรรยากาศวันคริสต์มาสนะคะ เธอก็มีการมาโพสต์อวดบลิงด้วยนะคะ ส่วนด้านของสาวลิซ่าค่ะ ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เธอหายเข้ากลีบเมฆไปเลยค่ะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าไปปาร์ตี้นะคะ กับเหล่าบรรดาเพื่อนๆชาวแทกุกไลน์หรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ ไม่ได้ปาร์ตี้อยู่กับพี่ซูหรือว่าโรเซ่อย่างแน่นอนนะคะก็อาจจะเป็นเจนนี่ก็เป็นได้นะ เพราะว่าหลายคนก็ไปเชื่อมโยงนะคะ เพราะว่าเจนนี่เนี่ยถ่ายรูปต้นคริสต์มาสหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งลิซ่าเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ดูเหมือนคล้ายคลึงกันค่ะ แต่ว่าเท่าที่แอดดูนะ คือต้นไม้นะคล้ายกันค่ะ แต่ว่าสถานที่ดูมันเหมือนจะคนละที่นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะ แต่เจนนี่นั้นปาร์ตี้อยู่ที่บ้านของเธอนะคะส่วนสาวโรเซ่ค่ะ ก็มีการปาร์ตี้อยู่ที่บ้านของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แถมยังมีการจับเอาเจ้าแฮงค่ะ มาแต่งชุดนะคะ เป็นซันตาคลอสนะคะ เป็นรูดอฟนะคะ มีการแปลงร่างน้องหมาของเธอค่ะ ก็เรียกว่าก็มีการไลฟ์สดนะคะ พูดคุยกันกับบลิงสักนิดหนึ่งนะ ในคืนวันคริสต์มาสด้วยนะคะ เธอก็มาอวยพรค่ะ แต่ว่าคลิปนี้ค่ะจะมาเฉลยนะคะว่าโรเซ่ค่ะ เธอดินเนอร์วันคริสต์มาสนะคะ กับใครนะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะแน่นอนค่ะว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ แต่อยู่กับสาวสวยท่านหนึ่งค่ะ มีการทานอาหารด้วยกันนะคะ พร้อมกับมีการจิบไวน์ไปด้วยนะ คาดว่าจะดื่มไปหลายแก้วนะคะ ก็ทำเอาโรเซ่ค่ะ ถึงกับนั่งแก้มแดงอย่างที่เห็นนะคะ มีตาปรือด้วยนะ ก็อย่างที่เห็นค่ะ เธอมีการโพสต์นะคะ รูปภาพรินไวน์นะคะ ขณะที่ก็ต้องบอกว่าหวาดเสียวนิดนึงนะ เพราะว่าแคนเซอร์ของเธอคล้ายๆกับไปเฉียดที่เชิงเทียนนะคะ ก็แอบเป็นห่วงเธอค่ะ กลัวว่าเธอจะบาดเจ็บนะ แต่ก็ไม่มีอะไรนะคะ ดูปกติดีค่ะ เธอโพสต์รูปอาหารต่างๆค่ะ ที่เธอทานในคืนวันคริสต์มาสนะ ก็หน้าตาสวยงามอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ เมื่อเช้านี้ค่ะ มีเฉลยนะคะว่าสาวสวยที่เธอดินเนอร์ด้วยนะคะ เมื่อคืนนี้ก็คือพี่สาวคนสวยของเธอนั่นเองค่ะ ก็คือคุณพี่อลิสนะคะ ซึ่งเธอก็มาโพสต์ลงใน ไอ จี Story ส่วนตัวของเธอนะคะ เป็นการ confirm ค่ะว่าเมื่อคืนนี้นะคะ อยู่ด้วยกันสองคนค่ะอ่ะ ก็สรุปให้ฟังแล้วกันนะคะ โรเซ่ค่ะ ดินเนอร์อยู่กับพี่สาวของเธอนะคะ ด้านจีซูค่ะ ก็อยู่ที่บ้านปาร์ตี้นะคะ คนเดียว อันนี้คาดว่าน่าจะปาร์ตี้อยู่กับครอบครัวของของเธอนะ ส่วนเจนนี่ก็เช่นเดียวกันค่ะ ปาร์ตี้อยู่ที่บ้านนะคะ ขาดก็แตกของน้องลิซ่าค่ะ ไม่ทราบแน่ชัดนะคะว่าแอบไปปาร์ตี้ที่ไหนค่ะ เพราะยังไม่เห็นนะคะเพื่อนๆลงใน ไอ จี Story หรือว่าในไทม์ไลน์ต่างๆนะคะ หรือว่าไม่แน่ค่ะ เธอก็อาจจะปาร์ตี้นะคะ อยู่กับครอบครัวตัว L ของเธอก็เป็นได้นะอ่ะแอดก็มาอัปเดตแล้วกันค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ ที่ผ่านมาค่ะ โรเซ่ดินเนอร์กับพี่สาวของเธอนะคะ ถ้าเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมหรือทราบอะไรเพิ่มเติมแล้วแอดจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า